<coughs> สวัสดีครับ วันนี้ก็ อยากจะมาทดสอบ กล้องเวลาถ่ายตอนกลางคืนนะครับ อยากรู้ว่าเวลาถ่ายกลางคืนแล้วมันชัดไหมนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้ลอง ขับชิวๆรอบ อุดรกันนะครับ เมื่อกี้เสียดายฮะเขามีจุดพลุด้วย หยิบหมวกกันน็อกมาถ่ายไม่ทันครับ ก็ไม่รู้จะมีอีกหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวจะลองวนๆดู อีกสักรอบสองรอบนะฮะ ก็ขอแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวละกัน ตรงนี้เป็นศาลากลางจังหวัดอุดรธานีนะครับ ศาลหลักเมืองนะฮะ โทษทีครับพูดผิด นะฮะ ก็สวยงามไม่รู้ว่าจะถ่ายเห็นหรือเปล่านะฮะตอนกลางคืน ก็เดี๋ยวจะขับวนๆดูนะครับ วันนี้เอาตัว 500 มา ขี่ดูนะครับ ก็เพิ่งได้รถมายังไม่ได้ขี่ออกไปไหนเลย วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 ที่ได้เอาตัว CBR 500 ออกมาขี่นะครับ เดี๋ยววันนี้จะไปหนองประจักษ์กันนะครับ เผื่อจะมีพลุอีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็จะได้เก็บภาพบรรยากาศมาให้ เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ วันนี้รถเยอะมากเลยนะครับ เนื่องจากเขาจะมา รอดูพลุกันนะครับ ก็ผมก็รอจอบดูอยู่เหมือนกันนะฮะ ว่า พลุจะมาเมื่อไหร่นะฮะ ก็วันนี้วันที่ 18 มกรานะครับ ก็มีการรำบวงสรวง กรมหลวงประจักษ์ที่จังหวัดอุดรนะครับ ก็ถือว่าเป็น งานที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่เลยสำหรับ ชาวอุดรนะครับ ก็มีคนมารำกัน เป็นจำนวนมากนะฮะ ก็มีรำมาทุกปีนะครับ วันนี้ก็เห็นดาราดังๆ อย่างเช่นคุณตุ๊กกี้ แก๊งสามช่าของเราก็มาด้วยนะครับผม เพราะว่าพี่ตุ๊กกี้นี้ก็ถือว่า เป็นคนอุดรเหมือนกันนะครับ วันนี้ ก็เขาจะมีงานเหมือนคล้ายๆงานเปิดท้ายขายของด้วยนะครับตรงข้างๆหนองประจักษ์ ก็มีคนมาเดินเที่ยว กันเยอะนะครับ ซึ่งผมเองก็ อาจจะไม่ได้แวะเดิน เที่ยวนะฮะก็อาจจะแค่ขับรถ ชมผ่านใกล้ๆนะครับเพราะรถเยอะมากจริง นะฮะ นี่ตั้งใจว่า <laughs> ไม่รู้ว่าพลุมันจะจุดอีกหรือเปล่านะฮะอยากดูพลุครับผม รถเยอะมากเลยครับ ก็ มีเด็ก วัยรุ่นนะฮะ มา เที่ยวกันเยอะนะครับก็ตามวัยอะครับผม เด็กวัยนี้ก็ อยากเที่ยวนะฮะ ก็เป็นเรื่องปกติครับตอนผมอายุ10 กว่าก็ หาเรื่องออกบ้านเหมือนกันครับ แต่ตอนนี้แก่แล้วนะฮะ โอ้ ไฟสวยดีนะครับ มัวแต่มองไฟเกือบชนท้ายน้องเขา นะฮะ โอเคครับ <coughs> ก็เดี๋ยวผม ว่าจะ แวะไปบ้านหน่อยนะฮะ ไปรดน้ำต้นไม้ครับเพราะว่าพรุ่งนี้ผมจะไปกรุงเทพนะฮะไป สัมมนา เกี่ยวกับโรงแรมนะครับ ก็จัดที่ โรงแรม วินเซอร์นะครับแถว อโศกครับก็เดี๋ยวว่าจะแวะรดน้ำต้นไม้ที่บ้านก่อนนะฮะ ไม่มีคนอยู่หลายวันเดี๋ยวต้นไม้ตายครับผม ก็ขี่ไปขี่มาก็ชักเริ่มชอบตัว CBR 500 นะฮะเพราะรู้สึกว่ามันขับขี่ง่าย ง่ายมากเลยครับ แล้วก็ อัตราการเร่งก็ค่อนข้างดีครับ ก็ขับขี่ในเมืองค่อนข้างคล่องตัวกว่าตัว CB 650F นะครับ เนื่องจากว่ามัน น้ำหนักไม่ได้หนักมาก แล้วก็ มีความเพียว กว่านะฮะ ก็จุดประสงค์ของวันนี้นะครับ ก็กะจะมารีวิวกล้อง รอบดึกนะครับ ว่า เวลาถ่ายตอนกลางคืนแล้ว ภาพออกมาจะชัดไหมนะครับ เสียงจะชัดหรือเปล่านะครับ คันจมูกครับ <coughs> ก็ เพิ่งจะได้ขึ้นมาเกียร์ 5 นะครับวันนี้ ก็ถือว่าอัตราเร่งค่อนข้างดีมากเลยนะครับ ก็ถือว่า เป็นตัวที่คุ้มค่ากับการซื้อมานะครับ ไม่อยากขับเร็วเท่าไหร่ฮะออกนอกเมืองแล้วถนน มองไม่ค่อยเห็นครับ ก็ขับขี่ปลอดภัยดีที่สุดนะครับ ไม่ต้องรีบครับผมถึงเหมือนกันครับ ครับก็ หลังจากที่รดน้ำต้นไม้เสร็จแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวกลับ บ้าน นะครับ บ้านที่อยู่ในตัวเมืองนะครับ ครับก็ เป็นอันรีวิวกล้องแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า มันก็เริ่มดึกแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวถึงเวลา กลับบ้านนอน นะครับ เตรียมอัพคลิปนะครับผมยังไงก็ เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ